สวัสดีค่ะ Yaisom SKM เกษตรแฟมิลี่ค่ะพี่น้อง อันนี้คือต้นกล้ากระพี้จันทร์เห็นบ่พี่น้องนี่ อันนี้คือผลงานนก นกจิกขาด ก็มีหลายต้นอยู่ อันนี้ปลูกใหม่ถอนขึ้นมาเป็นต้นเลยค่ะ นี่ ซองนม <laughs> ซองนม Yaisom นี่ก็ ดีขึ้นพี่น้องเลยเวลาลมกับปิ้วแว่งแว่งแบบนี้เลยเนาะ ไล่นก นกก็ดื้อดื้อค่ะพวกนี่ อันนี้เป็นของ ที่ก้อนๆมาเนาะ จักช่วงใดช่วงเช้าช่วงแรงนี่แหละ กำลังงอก บางถุงก็อาจจะไม่งอก อาจจะเน่าอาจจะยังไปเนาะ รอเบิ่ง อันนี้ต้นฝางกำลังออกกัน ส่วนด้านล่างก็บอนสีค่ะ บอนสีสวยๆ